สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ แยกม.รามนะครับศรีสะเกษนะครับ ซ้ายไปขุขันธ์อุบลนะครับขวาไปสุรินทร์นะครับตรงอุทุมพรนะครับ เส้นนี้เป็นเส้น ออกจากเมืองศรีสะเกษมานะครับ ถ้าเราจะไปพืชสวนแยกพืชสวนเส้นหลัก206ก็เลี้ยวขวานะครับเพื่อจะกลับไปทาง อุทุมพรสุรินทร์นะครับ เดี๋ยว มาเห็นกล้วยทอดตรงนี้ขายดีนะจะลงไปชิมนะครับออฟฟิศอยู่ไหนออฟฟิศอยู่นี่พอดีเลยครับเดี๋ยวรถลงมา นี่ออฟฟิศ ออฟฟิศอยู่ตรงนี้นะครับ นู่นนะครับวิ่งขายนู่นครับ นี่ก็วิ่งโอ้โห กวักมือเรียกก็ทำเวลาเหมือนกัน นะครับ แข่งกับเวลาของไฟแดงนะครับ นี่ครับ กล้วยทอดพืชสวน20 บาทนะครับ ทอดกันใหม่ๆสดๆนะครับ จอดรถซื้อกล้วยทอดนะครับ กล้วยทอดม.รามนะครับนี่ครับออฟฟิศ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ ถ่ายคลิปไปนี่ครับใหม่ๆสดๆนะครับจากเตานะครับเรียกว่า สดใหม่ เรียกว่าสดใหม่นะครับจากกระทะเลยนะครับนี่สวยนะครับ ใช้แรงงานเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ 5-6 คนเลยใช่ไหมพี่
ค่ะ
โอ้ นี่ครับกล้วยมีกล้วยมีมันนะครับ นี่ ใครผ่านไปก็อย่าลืมนะครับ มาลองชิมกันดูอยู่ในรถนั่นแหละครับเวลาติดไฟแดงแต่ถ้าไม่ติดไฟแดงก็ ชะลอแล้วก็ เรียกกวักมือเรียกได้นะครับ จอดชิดซ้ายนิดนึงนะครับก็เรียกได้นะครับ เดี๋ยวพี่เขาก็วิ่งไปเองนะครับเป็นสัญลักษณ์ แต่ขายมากี่ปีแล้วครับนี่
ปีที่7ค่ะ
ปีที่7โอ้โหถือว่านานนะครับ ปีที่7นะครับมีที่เดียวนะครับสำหรับศรีสะเกษนี่คือแยกพืชสวน
ค่ะ
แยกม.รามนะครับแต่ว่าชื่อร้านก็คือกล้วยทอดพืชสวนนะครับมา อุดหนุนกันนะครับ ศรีสะเกษกันเองครับ ใหม่สด กินนะครับนี่ครับพี่ๆเขาขายเอาตรงนี้ก็ได้นี่เอาตรงขายแต่ก่อนเราจะเห็นแยกนางเลิ้งนะครับที่กรุงเทพเดี๋ยวนี้มาเห็นแยกม.รามที่ศรีสะเกษ ขายกล้วยทอดสวัสดีครับนี่ครับ
ครับ
เดินขายกี่คนครับพี่
เดิน3 คนครับ
โอ้ เดิน3คน อ่ะแล้วเอา
ครับ
กล้วยซื้อเลยเครื่องนะครับทอดสดๆใหม่ๆแล้วก็ไปขายตามแยก
ครับ
แยกเดียวแยกมอราม
กล้วยทอดพืชสวนครับ
กล้วยทอดพืชสวนนะครับโอเคนะครับเราก็
ครับ ชื่อนี้คนศรีสะเกษจะตั้งให้ครับ
อ๋อคนศรีสะเกษตั้งให้
ครับลูกค้าเขาตั้งชื่อร้านให้ไม่ได้ตั้งชื่อร้านเอง
โอ้นะครับโน่นกำลังขายกันอยู่นะครับ ตรงแยกช่วงไฟแดงนะครับ เราจะเอาตรงไหนดีเอาในออฟฟิศหรือว่า เอาในพี่เขา
เอาด้านในเลยก็ได้ครับ
เอาข้างในเลยก็ได้แต่ว่าถ้าเอาแบบนี้ได้บรรยากาศกว่านะครับ
ครับ ครับ
เอากล้วยถุงหนึ่งแล้วก็ไม้
ตอนนี้เป็นกล้วยเลือกได้ครับ
ถุงละ20นะครับ เราก็เคยเห็นแต่ในกรุงเทพนะผมเคยซื้อที่แยกนางเลิ้งเดี๋ยวมาซื้อที่แยกมอรามที่ศรีสะเกษ เรียกว่ากล้วยทอดพืชสวนศรีสะเกษมาอุดหนุนก็ได้ถ้าผ่านไปติดไฟแดงก็ซื้อได้
ครับ
นะครับ ครับคุณครับนี่นะครับคือบรรยากาศ การขายกล้วยนะครับที่แยกมอรามศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขายของพี่ๆกันนะครับ ขายในแยกเลยโอ้โหวิ่งนะครับนี่ วิ่งขายนะครับ นั่นนะครับพี่เขาขาย นี่อีกโซนหนึ่งนะครับพอไฟแดงก็ รอลูกค้านะครับเวลาติดไฟแดงนะครับ ว่ากล้วยทอดพืชสวนคนศรีสะเกษตั้งให้นะครับทุกคนก็ตั้งใจ ขายนะครับก็แวะ ใครผ่านมาก็ ลองชิมดูนะครับ กล้วยทอดพืชสวนนะครับตรงแยกมอรามนี้มาจาก อุบลนะครับฝั่งนี้นะครับมาจากแยก นู่นแหละครับอสแยกไอลงไอติมนะครับทางนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ไปแยกพืชสวนออกถนน226ไปอุทุมพรพิสัยนะครับ อร่อยร้อนๆแต่ร้อนมากเลย <laughs> มันออกจากเตาใหม่ๆนะครับ ดับ อะไรนะเป็นของว่างนะทานระหว่างขับรถหรือว่ามีผู้โดยสารก็ เคี้ยวไปกินไปแก้ง่วงนะครับสำหรับกล้วยทอดพืชสวนที่แยกมอรามนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ